ค่ะคุณผู้ชมคะขณะนี้ดิฉันอยู่ที่บริเวณด้านหน้าของตึกสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินที่ถล่มลงมานะคะเนื่องจากในวันนี้ทางกรุงเทพมหานครจะเปิดโอกาสให้สื่อมวลชนเข้าไปทำข่าวบริเวณด้านในเพื่อเป็นเครื่องยืนยันว่าการค้นหาผู้สูญหายได้สิ้นสุดลงแล้วค่ะ ภายหลังเกิดเหตุอาคารสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินหรือสตง.แห่งใหม่ถล่มลงมาเมื่อวันที่ 28 มีนาคมขณะนี้เจ้าหน้าที่ได้ยุติการค้นหาผู้สูญหายรวมใช้เวลานานกว่า 1 เดือนในการปฏิบัติภารกิจแต่ยังคงมีการขนย้ายซากเหล็กและซากปูนอย่างต่อเนื่องเพื่อย้ายไปยังพื้นที่ของการรถไฟก่อนจะส่งคืนพื้นที่ให้กับสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่ต่อไปด้านนางสาวทวิดากมลเวชรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้ให้สัมภาษณ์ก่อนจะนำสื่อมวลชนเข้าไปบันทึกภาพด้านในการกู้ซากอาคารในช่วงเย็นวันนี้เพื่อเป็นเครื่องยืนยันว่าตอนนี้ไม่พบร่างของผู้สูญหายและได้เคลียร์พื้นที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าขณะนี้เจ้าหน้าที่ได้ยุติการค้นหาและเปิดพื้นที่ทั้งหมดแต่ยังคงเครื่องจักรต่างๆไว้ด้านในเพื่อเคลียร์วัสดุต่างๆที่เหลืออยู่ต่อโดยในวันนี้เวลา 17 นาฬิกาและในเวลา 5 นาฬิกาทางเจ้าหน้าที่และสุนัขค้นหาเคนายจะดำเนินการสำรวจกองดินอีกครั้งเพื่อให้มั่นใจว่าไม่มีชิ้นส่วนใดหลงเหลืออยู่ก่อนจะถอนกำลังและส่งมอบพื้นที่ให้กับสตง.ในวันที่ 15 พฤษภาคมนี้ส่วนผู้สูญหายทั้งหมดจำนวน 89 รายนั้นรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครระบุว่ายังเหลืออีก 7 ร่างที่ทางนิติเวชอยู่ระหว่างพิสูจน์อัตลักษณ์เนื่องจากยังมีชิ้นส่วนเหลืออีก 296 ชิ้นที่รอการตรวจสอบ ขณะที่ในวันพรุ่งนี้นะคะเวลา 7 นาฬิกาทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะจัดพิธีทำบุญช่วงเช้าหลังจากนั้นในเวลา 11 นาฬิกาจะประชุมต่อทันทีเพื่อสรุปว่ามีหน่วยงานใดบ้างที่จะต้องปฏิบัติภารกิจต่อไป ค่ะและนี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดที่อาคารสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินขณะนี้นะคะซึ่งใช้เวลานานกว่า 1 เดือนในการนำชิ้นส่วนปูนและร่างของผู้สูญหายออกมาจากตึก แต่สำหรับสาเหตุของการถล่มของอาคารนั้นนะคะยังคงต้องติดตามและ พิสูจน์ข้อเท็จจริงกันต่อไปค่ะช่วงนี้กลับไปทางสถานีค่ะ